สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ ก็ผมจะมาสอนเพื่อนๆสมัคร IB Broker XM หรือว่าพวก Affiliate นั่นเอง ก็เป็นโปรแกรมพันธมิตร ที่เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ ถ้าเราชวนคนได้นะ ก็มีคนถามเข้ามานะครับผมก็จะ มาทำคลิปสอนนะครับคลิปนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้ามานะ เมื่อกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้ครับ จากนั้นก็อันนี้ก็ขึ้นคุกกี้นะครับ กดต่อต่อไปอ่ะ ต่อมานะครับก็ให้เพื่อนครับตรงนี้ก็กรอกเป็นชื่อ ในส่วนของชื่อเนี่ยก็จะต้องกรอกเป็นชื่อ ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ภาษาอังกฤษเท่านั้นก็กรอกแล้วก็นามสกุลต้องให้ตรงกับบัตรประชาชนครับ แนะนำให้เอาบัตรประชาชนมาดูเลย แล้วก็วันที่ก็เลือกไปนะครับ ก็กรอกโทษเดี๋ยวผมจะกรอกทีหลังครับตรงเนี้ยมันจะมีดอกจันอยู่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ส่วนที่ช่องที่ต้องกรอกนะครับ ก็พยายามกรอกให้ครบอ่านี่ก็ดอกจันกรอกประเทศไทย พิมพ์เมืองจังหวัดให้เรียบร้อยหมายเลขถนนถ้าไม่มีเราไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ก็พิมพ์ภาษาอังกฤษนะ ตรงที่พักถ้าเป็น หมู่เราก็ใส่เป็นใส่บ้านเลขที่แหละครับ ก็รหัสไปรษณีย์ครับกรอกไป ตรงนี้ในส่วนของข้อมูลติดต่อเนี่ยเรากรอกแค่เบอร์โทรกับอีเมลก็พอนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาไม่ได้ ต้องการเท่าไหร่ เราก็ใช้แค่อีเมลกับเบอร์โทร ในส่วนของอีเมลเนี่ยก็เป็นอีเมลที่ เราใช้คู่กับบัญชี XM ก็ได้ ตรงนี้เขาจะมีการติดต่อมานะครับ ส่วนเบอร์โทรเหมือนกัน เขาก็จะมีการติดต่อมา พูดคุย กันเป็นบางครั้งครับ ก็ใส่อีเมลไปด้วย แล้วก็มาในส่วนของข้อมูลบริษัทเว็บไซต์ ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ ตรงนี้ เขาไม่ได้บังคับนะ ข้อมูลเลขที่เสียภาษีก็ไม่ต้อง มาในส่วนของรายละเอียดบัญชี ตรงนี้ก็ให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค จากนั้นก็จะเป็นในส่วนของรหัสผ่าน รหัสผ่านนะเขาก็แนะนำว่าจะต้อง มีตัวอักขระสามแบบก็คือตัวพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ตัวเลขผสมกันนะครับ เพื่อป้องกันการโดนแฮ็กนะ ก็ว่าไม่ต้องไม่ต้องการให้แฮกเกอร์เนี่ย แฮ็กบัญชีของเราง่ายๆครับตรงนี้ก็ ฉัน ยอมรับเงื่อนไขอ่าตรงนี้ อันนี้ผมก็รับหมดครับ แล้วก็กดเปิดบัญชีไปเลยครับ โอเคครับ เมื่อเรากดเปิดบัญชีมาแล้วนะ เขาก็จะให้เรามายืนยันในอีเมล เขาจะมีข้อความบอก ตรงนี้เราก็ กดยืนยันอีเมลไปเลยครับ ให้ไปเช็ค กับอีเมลที่ เพื่อนๆสมัครเมื่อกี้นะ ก็กดไป ต่อมาเมื่อเรากดไปนะครับ เขาก็จะมีอีเมลฉบับถัดมา ก็คือในส่วนของตรงนี้ เขาก็จะบอกในส่วนของรหัส affiliate ของเรา ตรงนี้รหัสตรงนี้เราต้องใช้ไปล็อกอินนะครับ ล็อกอินตรงเนี่ยเว็บไซต์ พาร์ทเนอร์ ของ XM เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ อ่า ทีนี้เราจำรหัสนี้ไว้ แล้วเราก็ไปกดที่เว็บไซต์เลยครับ มาในส่วนของเว็บไซต์ก็เนี่ยครับ ก็ใส่รหัสเมื่อกี้เลยนะ เนี่ยรหัส affiliate ไอ ดี ของท่านนะครับ ก็ใส่ไปรหัสผ่านก็เป็นรหัสผ่านที่เราใส่เมื่อตอนครั้งแรกนะครับ ก็กดล็อกอินไปเลย โอเคครับ เมื่อเราล็อกอินมาแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าในส่วนของหน้าการจัดการสำหรับที่เข้ามาครั้งแรกนะ ก็ให้เลื่อน ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบัญชี อันนี้ผมยืนยันไปแล้ว ถ้าใครที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน คือคนที่สมัครใหม่ก็ยังไม่ได้ยืนยันอยู่แล้วแหละ ก็ให้กดคลิกมันจะเป็นสีแดงอยู่ แล้วก็จะให้จะมีในส่วนของการส่งเอกสาร ก็จะเป็นใบขับขี่บัตรประชาชนเป็นต้น แล้วก็กดเลือกอัปโหลดไปเลยครับ ก็จะถ่ายเป็น เจ พี จี ก็ได้ ถ่ายรูปก็ได้ หรือว่าจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้ แต่ว่าขนาดไฟล์ต้องไม่เกิน สี่ เมกะไบต์นะครับ แล้วก็หลักฐานที่อยู่ ก็จะเป็นใบเรียกเก็บเงินค่าสาธารณูปโภค เช่นพวกค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต หรือว่าเป็น statement รายการเดินบัญชีธนาคารก็ได้ครับ ที่อายุย้อนหลังนะไม่เกิน หก เดือน ก็สามารถใช้ได้นะครับ ในส่วนของบิลนะครับ หรือว่าใครที่ไม่สามารถหารายการเดินบัญชีได้ ไม่สามารถหาบิลพวกค่าไฟค่าน้ำได้เนี่ย ตัวนี้มันต้องตรงกับชื่อที่เราสมัครนะ พวกค่าต่างๆ ถ้าใช้เป็นของคนอื่นไม่ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีตรงนี้ก็ให้ไป Big C ก็ให้ซื้อของสักร้อยสองร้อยนะครับ แล้วก็ไปยื่นที่เคาน์เตอร์ แล้วก็บอกเขาว่าขอใบกำกับภาษี แล้วก็ให้เขาทำให้นะครับ เขาก็จะทำให้ ก็ขอเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ก็เอามายื่นถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดได้เหมือนกันนะครับ อ่า จากนั้นเขาก็จะขึ้นสถานะมาให้ของผมก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับ พอตรวจสอบแล้วมันจะขึ้นสถานะได้บัญชีที่ได้รับการยืนยันแบบนี้ แล้วก็จะมีอีเมลส่งไปหาเรานะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะส่งอีเมลมาหาเรานะครับ ก็จะเป็นมีผู้จัดการส่วนตัวนะครับ ของผมก็เป็นชื่อเมย์นะ ก็เขาจะมีบอกในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ ก็สามารถติดต่อไปได้ถ้าเรามีปัญหาอะไรครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดเขาก็จะมีบอกนะครับว่า คอมมิชชั่นสำหรับการแนะนำลูกค้าเนี่ยสำหรับเปิดบัญชีผ่าน ไอ บี เนี่ยเขาก็เริ่มต้นตั้งแต่ สาม ถึง สิบ ดอล สิบ เหรียญต่อ lot standard นะครับ อ่า ก็ลองมาอ่านดูนะครับ ก็กลับมาในส่วนของหน้าล็อกอินบัญชีของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนู ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือการตลาด อ่า หลักๆแล้วก็เราจะมาอยู่หน้าหลักนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์ ทั่วไปนะครับที่เราใช้แนะนำกัน อันนี้ก็จะเป็นลิงก์หน้าหลัก เราก็ copy มันก็จะขึ้นให้ copy นะครับ ตรงนี้เราสามารถ copy ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นเปิดบัญชีจริง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลิงก์ sub affiliate นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าสำหรับแสดงผลต่างๆ สถิติ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องมือ อย่างเช่น banner พวกที่เป็นโค้ด เอช ที เอ็ม แอล นะ แปะไว้ตามเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ย พวกป้ายโฆษณานะครับ ก็เราก็มาสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบไหน พวก โลโก้ ก็มีโลโก้ ก็สามารถก๊อปไปได้ แล้วก็มี ขนาดบอกด้วยนะครับว่าจะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ นี่ แล้วก็ภาษาเราก็ สามารถเลือกได้เช่นกัน อันนี้ก็เป็นแบนเนอร์พวกโปรโมชั่นอะไรเงี้ย อ่ะ แบนเนอร์ ถ้ามันไม่ใช่ภาษาไทยเราก็เลื่อนหาภาษาไทยนะครับ อ่ะ ก็ก๊อปไปนะครับ สามารถมาเลือกได้ ก็ถ้าใครมีเว็บไซต์ก็ สบายเลยครับ เอาไปแปะที่เว็บไซต์นะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นกัน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสถิติ Lot Rebate Trader List อะไรต่างๆนะครับ พวกธุรกรรมของเทรดเดอร์ว่าเขาฝากถอนเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงิน ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ก็ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีกับการ ทำ ไอ บี ทำ Affiliate นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็จบแล้วคลิปนี้ สวัสดีครับ